ดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมพาราโซนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่เกมPixel Hero นะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงข้อดีข้อเสียของ เซิร์ฟไทยและเซิร์ฟนอกนะว่าเล่นเซิร์ฟไหนดีกว่าแบบบางคนแบบเอ้ยสงสัยว่าแบบ แต่เซิร์ฟไทยเนี่ย ยังไม่เปิดนะครับเซิร์ฟไทยมันจะเปิดเป็นเซิร์ฟ C นะครับผม ส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟ global นะครับ ก็คือส่วนมากเซิร์ฟนอกที่ เล่นกันนะ ก็คือนอกจากประเทศจีนเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็ Southeast Asia เนี่ย จะอยู่ในเซิร์ฟนี้หมดเลย เพราะงั้นข้อดีข้อแรกของการเล่นเซิร์ฟ global นะครับ คือคนจะค่อนข้างเยอะนะครับ คุณจะสังเกตดูนะครับว่าผมเล่นมาประมาณ 3 เดือนครึ่งนะครับ 3 เดือนกว่านะไม่แน่ใจ 3 เดือนครึ่ง 3 เดือน10 วันนะประมาณนั้น <coughs> เพราะผมเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ 24 หรือ 25 เนี่ย เดือน เดี๋ยว เดือนเมษาเดือนมีนา อันนี้สิงหา กรกฎาพฤษภา เมษา ประมาณเดือนเมษานะ ประมาณเดือนเมษาเดือนมีนาที่ผมเริ่มเล่นอ่ะ ประมาณ 3 เดือน 10 วัน คือคุณดูนะ คนที่แบบยังเล่นอยู่ใน top 10นะ คือจริงๆอ่ะ พวกเนี้ยเล่นอยู่เยอะนะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ดีกว่า ผมจะให้ดูอันดับกิลพวกในกิลนะ ว่าแบบมีใคร เดี๋ยวไปดูกิลนี้ก่อนนะ เนี่ย คุณดูดิ นี่กิล top นะ คือยังเล่นอยู่ เนี่ยคุณดูทุกคนอ่ะ มีอันนี้อาจจะเลิกเล่นแล้วเนี่ย ไอชื่อลูน่าเนี่ย หายไป2 วัน ถ้าหาย2 วันเราตีว่าเลิกเล่นนะ แล้วก็มากิลก็อดเอ็นอันนี้อันดับ2มีอันนี้นากานาวกาสเนี่ย กับอันนี้ฮันโซ โซโลเนี่ยอาจจะเลิกเล่น ไอ้พวกนี้อาจจะเลิกเล่น เนี่ยไฮไฟยูเอ็ดลอดอะไรเงี้ย แล้วก็ดาร์กยูริอะไรเนี่ยอาจจะเลิกเล่น ไปที่กิลผมนะ กิลผมดู มีคนนี้ดาดูดเนี่ยอาจจะเลิกเล่น แล้วก็อัคคาเนซาม่าอะไรเนี่ยอาจจะเลิกเล่น2 คนนะกิวผมที่เหมือนจะเลิกเล่น แล้วก็มากิวไอโนะ คุณดู ไอพวก7 วันนี้เลิกเล่นชัวร์นะ แล้วไปกิวชาโดว์ฮันเตอร์ คุณดูแต่ละกิวก็ยังมีคนนะเนี่ยคุณดูกิวดิ โหไล่ไม่หมดอ่ะ คุณดูมีกี่กิว ไอพวก15 11 คนอะไรไอเนี่ยพวกอย่างเงี้ย ถึงมันเรียนเลเวลน้อยเนี่ย ถ้าไอแบบกิวแบบเนี่ย1 คนเนี่ย คือไม่เล่นแน่นอน6 คนเนี่ยไม่เล่นแน่นอน เข้าไปดูให้ดูเลย เนี่ย6 คนอย่างเงี้ยไม่เล่นแน่นอน แต่16 คนเนี่ย มันก็ต้องมีคนเล่นบ้างแหละเนี่ย อันนี้1 วันเนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะ อ๋อ อันนี้อยู่คนเดียวเลย <laughs> 1 วัน ก็คือส่วนใหญ่นะผมจะตีว่าประมาณ อันนี้คือเล่นคนเดียว สักประมาณเลเวลไหนอะ เลเวล6ดูดิ เลเวล6ไม่เล่นละ ขอดูเลเวล7เลเวล7ก็ไม่เล่นละ ขอดูประมาณเลเวล7อันนี้ เลเวล7อันนี้ยังเล่นอยู่นะ ดูดิ หัวกิวลองยังเล่น แล้วก็เนี่ยก็ยังมีคนยังพอมีคนอ่ะ ก็คือคุณดูตั้งแต่เลเวล7ขึ้นไปนะเลเวล7บนๆตั้งแต่ไอ้เลอรอยเจนกินส์น่ะ แล้วก็ดูขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ดูกี่กิวอะ <laughs> ที่ยังอยู่ได้อะหลายกิวนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็คือคนยังเล่นหนาแน่นนะ ขนาดผ่านมา3เดือนครึ่งนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะไม่ใช่แบบเกมเปิดนะ เกมเปิดประมาณ4เดือนกว่าๆนะ เกือบครึ่งปีละ4เดือนกว่าๆอีก2เดือนก็ครึ่งปีละ แล้วก็ สุลต่านค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ คุณดูสุลต่านดิเดี๋ยวคุณไปเล่นเซิร์ฟไทยคุณก็จะรู้ว่าแบบโอ้โหตัวอย่างเงี้ยไม่ได้ทำง่ายๆนะ เนี่ยตัวที่มันทำยาก อันนี้13ดาวคือตัดเลยนะ ตัวที่มันทำยากจริงๆเลยนะ ผมจะบอกให้ว่าตัวอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ย11ดาว12ดาวเนี่ย10เทียบกับตัวอื่นก็คือดาวมันอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว pick up ที่ คุณไม่สามารถแลกจากร้านค้านี้ได้ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูร้านค้านะ ร้านค้าHero Shop หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่Faction Shop หรือเปล่านี่ร้านค้านี้ก็จะมีแลกแสงมืดนะเดี๋ยวผมให้ดูแสงมืดที่แลกได้ มีประมาณนี้นะ ก็คือ2ตัวเมื่อกี้หายากมาก ตัวหายากมันจะขึ้นยังไง ผมจะพาไปดูตรงแคตตาล็อก คุณมาที่แคตตาล็อก Event Limited ก็คือหาได้จากอีเวนต์เท่านั้น นี่ Event Limited ส่วนพวกตัวนี้เป็น Cross Server Crossover Crossover ก็คือ Collab นะสำหรับเกมนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สุลต่านค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมให้ดูไอคนเมื่อกี้แล้วใช่ไหมไอคนนี้ก็สุลต่านนะ แต่เลิกเล่นไปแล้ว เนี่ยคุณดูดิ นี่เลิกเล่นไปหลายวันแล้วนะ ดูดิไม่มีกิลละ เนี่ย ตัวแน่นแหละ อ่ะดูที่2คนนี้นี่ไม่เท่าไหร่ คนนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ให้ดูคนนี้ เนี่ย11ดาว แล้วคุณดูคนธรรมดา อันนี้คือผมเองคนธรรมดา คุณดูดิ 9 ดาวเงี้ย แล้วดูอันนี้ดิ10ดาวของเขา11ดาว12ดาว ก็นั่นแหละ ก็คือสุลต่านค่อนข้างเยอะ เพราะสุลต่านเยอะเนี่ยมันมีข้อดียังไง สุลต่านเยอะเนี่ยเกมโอกาสที่เกมจะปิดยากมาก เพราะว่า รายได้มันจะค่อนข้างดีนะเกมนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ global นะรายได้ ล่าสุดนะรวม2 store ประมาณ1ล้าน USD เดือนที่ผ่านมานะแต่เดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่า กิจกรรมมันไม่ค่อยดีนะ เขาอาจจะไม่ค่อยเติมกันแต่ว่า ก่อนหน้านั้นอะ รายได้ประมาณอยู่ที่ประมาณ2ล้าน USD ต่อเดือนนะ ซึ่งบอกเลยว่าสูงมากสำหรับเกมนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของเซิร์ฟนอกนะเซิร์ฟ global นะ อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยคือ patch มันไปไกลแล้วนะครับผม patch มันไปไกลหมายความว่ายังไงก็คือเนี่ยตัวพวกเนี้ยคุณเปิดมาผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟ SEA เนี่ย มันจะมาหมดเลยหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับผมเพราะว่าการดูดเงินของ ค่ายเกมเนี่ยเขาจะไม่เอาตัวลงมาทีเดียวแบบตัวที่มีทั้งหมดลงมาเลยนะคือจีนเซิร์ฟจีนอ่ะก็ไปไกลกว่านี้นะมีเยอะตัวเยอะกว่านี้ แต่มันค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะมันค่อยๆเข้ามา คิดว่าเซิร์ฟ SEA ก็น่าจะเหมือนกันนะต้องรอเข้ามาซึ่ง ตัวแรกๆที่ ไอ้ตัวที่แบบที่คุณได้เล่นแรกๆอ่ะส่วนมากจะไม่ได้เหมือนอย่างนี้ก็คือ คุณจะก๊อปทีมผมไปใช้เนี่ยไม่ได้เพราะว่าคุณไม่มีทางแบบว่า เข้ามาแล้วมันมีตัวแบบนี้ให้คุณใช้อ่ะ ที่คุณแนะนำให้คุณปั้นสุดๆเลยนะคือตัวนี้ ตัวเดียว ที่แบบเอ้ยต้องปั้นแน่นอน ปั้นและใช้ยาวใช้คุ้มเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวถ้าคุณเล่นเซิร์ฟไทยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ปั้นไว้เลยเพราะว่ามันยังไงมันก็ได้ใช้ยาวๆนะ ใช้นานแล้วนะเนี่ยตั้งแต่เกมเปิดเอ้ยไม่ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นมาประมาณ3เดือนกว่าเนี่ยยังใช้อยู่เลยเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ปั้นได้ยาวๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มีตัวอะไรปั้นในแบบ ในเซิร์ฟไทยอะนะเพราะว่ามันตัวมันยังไม่เข้าอ่ะก็ต้องปั้นนะเพราะว่ายังใช้อยู่เนี่ย คิดว่านะตัวนี้ผมคิดว่านะถ้าอิงเซิร์ฟ global นะผมยังใช้ต่อไป รวมทั้งหมดนะน่าจะใช้อย่างต่ำๆอ่ะตั้งแต่ปั้นมาครึ่งปีนะตัวเนี้ยคือปั้นมายังไงก็คุ้ม แล้ว ถามว่า บางคนถามว่าวาคิรีต้องปั้นไหมเพราะว่าวาคิรีเนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวที่คนนิยมปั้นนะตัวเนี้ยวาคิรีผมจะบอกว่าวาคิรีเนี่ยอย่าไปปั้นนะถ้าคุณไม่ได้แบบสายเติมอ่ะเพราะว่าวาคิรีเนี่ย คุณต้องเอามากินตรง skill นี้นะครับผมตอน patch มันเข้านะเลเวล140กินยังไง คุณต้องมาที่ตรงนี้ คุณจะเห็นตรงนี้นะ วาคิรีตรงนี้เนี่ย ผมกินไปแล้วผมได้ skill นี้มากับ skill นี้ของวาคิรีสอง skill วาคิรีที่ดีมีอยู่2 skill ดังนั้น จำนวนวาคิรีที่คุณต้องมีอ่ะคือ12ตัวในการที่คุณจะมากินตรงนี้ซึ่ง12ตัวเนี่ย โหได้หลายดาวอยู่นะผมก็ไม่รู้ว่ากี่ดาวนะแต่ว่าคือไปไกลมากแต่ คือว่าถ้าคุณ ไม่ ถ้าคุณเล่นวาคิลี่อ่ะแล้วคุณต้องไปปั้นวาคิลี่อ่ะตัวคุณวาคิลี่คุณจะมากินตรงนี้ไม่ได้ คุณต้องไป หา skill อื่นมาปั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยนะว่าตัวไหนเก่งอ่ะ โอเค ผมจะให้ดูนะว่าทำไมถึงต้อง12ตัวอ่ะหนึ่ง skill ใช้6ตัวเนี่ย คุณดูดิ มันถึงจะได้100%เห็นปะ เนี่ย ตอนนี้ผมมีตัวครบแล้ว แต่ว่าขาดของขาดหินอัพครับ ใบเปิด ก็จะได้ skill วาคิลี่กับตัวนี้อย่าไปปั้นนะ ไอเนี่ยเฮล่าเนี่ย เฮล่าก็จะมาใส่ skill 2 skill 1ซึ่งก็ ปั้นตามที่ผมแนะนำอ่ะ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค แล้วก็กิจกรรมเนี่ย ข้อดีข้อต่อไปของเซิร์ฟนอกคือกิจกรรมค่อนข้างดี ต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟ นอกกับเซิร์ฟไอ้ global เนี่ย เขาจะอิงกิจกรรมเหมือนกันหรือเปล่า แต่คุณดูนะเซิร์ฟนอก <coughs> ให้ดูไว้ว่าแบบของมันเป็นยังไงนะ เนี่ยอันนี้ของแจกในการที่แบบว่าให้คุณเอาไปแลกเดี๋ยวไปดูที่แลกนะ เนี่ยก็แลกพวกของพวกเนี้ย ซึ่งของพวกเนี้ยเอาจริงก็เป็นของที่จำเป็นนะ แล้วก็ ถือว่าเป็นค่อนข้าง โอเคในการที่เขาเอามาให้แลก แล้วก็ของซื้อเนี่ย คุณสามารถซื้อของแดงสัตว์แดงได้นะเนี่ย สัตว์แดงถ้าคุณต้องการก็ซื้อได้ สัตว์ส้มอะไรเนี่ยลดราคาอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าไทยจะเอามาแล้วเหมือนกันหรือเปล่านะ เพราะว่า บางทีมันปรับเปลี่ยนนะ แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะผมก็แต่ของอันเนี้ย ถ้าอิงตอนนี้นะ เหมือนกับเซิร์ฟจีนที่ผมเคยเล่นนะ แล้วเดี๋ยวคุณดูดิ อันนี้เป็น collab ใช่ไหม collab เนี่ยอ๋อโอเคเนี่ย แจก พวกไอ้พวก collab เนี่ย แจกตัว collab ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าธรรมดา แต่ถ้าแสงมืดอะไม่ได้แจก ต้องเปิดอย่างเดียว ซึ่งก็อย่าไปยุ่งกับมันนะ ขอเตือนเลยนะ อย่าไปยุ่งกับ collab ถ้าคุณไม่ใช่สุลต่านนะ เนี่ยดูดิ แจก โอเคนะ คือของฟรีทั้งนั้นอ่ะ คือแค่ login ก็ได้แล้ว เนี่ย อันนี้คือ คร่าวๆที่เป็นของแจกนะ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ อ่ะ อันนี้ต้องมาดูที่ พวกไดไอ้พวกนี้มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พวกนี้มันแจกของไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยดู แต่คือถ้าสมมุติคุณเติมนิดหน่อยอ่ะเนี่ยประมาณ500กว่ามั้ง คุณก็ได้แสงสุ่มแสงมืด เอ้ย อันนี้ได้เลือกเลยนะ เลือกเลย เพราะว่าถ้าคุณเติมนิดหน่อยอ่ะ คุณจะแต้มถึงอันเนี้ย แล้วคุณก็เลือกได้เลยว่าคุณอยากได้ตัวอะไรอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็คุณมาดูตรงนี้ดิ อันนี้คือไม่ต้องเติมเลยนะ ตรงเนี้ยที่แรกเนี่ย ดูดิ เอาดิ เออเนี่ย ใช้เพชรหรือไม่ก็ใช้แต้ม คือไม่มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวยังไม่ดูตรงนี้ ขาดไปนิดนึง ไอ้ตรงทำอาหารนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ดูดิ ไอ้อาหารเนี่ย มันก็จะ อาหารแดงก็เอาไปสุ่มพวกนี้ได้ สัตว์แดงได้ อาหารส้มก็ยังสุ่มของแดงได้นะ แต่อาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแจกค่อนข้างเยอะนะทำให้เราแบบไม่ได้เบื่อเกมเนี้ยถ้าสมมุติไม่มีกิจกรรมแจกเลยนะ ผมพูดเลยนะว่า มันลำบากเพราะว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เราจะมีกิจกรรมแบบเติมเงินอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันจะอยู่ยากนะ เพราะงั้นแบบว่าผมว่าเกมนี้ทำมาค่อนข้างแบบ โอเคนะในเซิร์ฟแบบว่า global อะ ส่วนข้อดีของเซิร์ฟไทยก็มีนะ ไม่ใช่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะไม่มีข้อดีเลยเนี่ย เซิร์ฟไทยเนี่ยเปิดมาแรกๆเนี่ย เกมมันเพิ่งเปิดอ่ะคุณก็สามารถ ติดอันดับได้นะ ลืมเปิดฉายา คุณสามารถติดอันดับต้นๆได้นะในการเล่นเซิร์ฟไทยเพราะว่ามันเพิ่งเปิดไง แต่เนี้ยผมอะมาเล่นหลังเกมเปิดแล้วประมาณเดือน นิดๆนะ มันก็เลยแบบว่า โอกาสจะไปติดอันดับสูงๆเนี่ยยาก แล้วเกมนี้บอกเลยว่าสายฟรีถ้าเล่นไปนานๆเนี่ยโอ้โหสายเติมก็ไล่ไม่ทันนะเพราะว่ามัน อย่างที่คุณเห็นอะที่ผมบอกว่าเกมมันแจกค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวระหว่างพูดแบบจะสู้ไว้นี่ไปด้วยนะ ไม่มีอะไรให้สู้เลย ว่าจะสู้ให้ดูไปเรื่อย โอเคอันนี้แล้วกัน สู้ไม่ได้นะแต่ว่าเอาระหว่างพูดก็จะเล่าให้ฟัง ก็จะเปิดอันนี้ไปด้วยโอเค แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งของเซิร์ฟไทยนะ ก็คือคนไทยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเข้าไทยแล้วคนมันมีภาษาไทยอ่ะ คนไทยก็เลย ค่อนข้างเยอะ ข้อดีข้อคือ ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้คือมันมีภาษาไทยนะ ซึ่งเซิร์ฟเนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆนะที่ไม่ใช่ภาษาไทยอย่างพวกภาษาโปรตุเกสพวกภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยภาษารัสเซียอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ในเซิร์ฟนี้แต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยถ้าอยากเล่นภาษาไทยต้องไปเซิร์ฟSoutheast Asia หรือเซิร์ฟ C นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อดีข้อเสียของเซิร์ฟนอกกับเซิร์ฟไทย ส่วนที่ผมบอกว่ากิจกรรมเซิร์ฟนอกค่อนข้างแจกเยอะเนี่ยเราต้องมาดูเซิร์ฟไทยนะว่าจะเป็นยังไงว่าแบบจะ อิงตามกันหรือเปล่าแต่มันเป็นบริษัทเดียวกันนะที่เอามาเปิดคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคือน่าจะ กิจกรรมอะไรก็ค่อนข้างเหมือนกันแต่บางอย่างก็อาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะ อย่างแรกๆเลยนะมันยังไม่มีพวกเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวแป๊บนึงขอไต่อันนี้กัน มันยังไม่มีพวกไออะไรอ่ะ เฮ้ยค้าง โอ้ยไปได้ต่อไป เป็นคลิปไต่หอไปเลยแล้วกัน มันยังไม่มีพวกแบบตัวหลักนะ ตัวหลักเนี่ยมันเพิ่งเข้า แล้วอาวุธแดงเนี่ยแรกๆก็เหมือนจะไม่มีนะ อาวุธแดงที่แบบเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงริมซ้ายเนี่ย ไอ้ตรงบนริมซ้ายเนี่ยเหมือนจะไม่มี คือมันต้องรอแพทไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าคุณแบบไปเล่นเร็วอย่างเงี้ยแบบบางทีคุณตันคุณอาจจะเบื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า พวกฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องรอนะ มันไม่ได้แบบว่ามาแล้วแบบทุกอย่างเข้ามาหมดเลยเหมือนเซิร์ฟนอกเหมือนเซิร์ฟจีนอะไรเงี้ย เพราะงั้นก็ลองตัดสินใจดูก่อนนะครับว่า จะเล่นเซิร์ฟไหนนะ แต่ถ้ามาเล่นเซิร์ฟ global เนี่ยแนะนำเป็นเซิร์ฟ NA นะอย่าไปเล่น EU EU มันไม่ค่อยเปิดเซิร์ฟใหม่แล้วเหมือนคนมันน้อยมันเปิดนานๆทีอะเซิร์ฟใหม่ แต่ NA เนี่ย เปิดบ่อยมาก ก็แสดงว่าคนมันเยอะไงเขาเลยเปิดบ่อย ตัวที่ผมได้เป็น skin collab นะ ผมจะไต่ให้ดูว่าผมถึงได้ประมาณไหนนะ อยู่ดีๆมันผ่านเฉยเลยอะจากตอนแรกมันติดอยู่อะ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ 3 เกมนะครับ เกมที่ผมได้ลงในช่องนะ ก็คือเกม Order and Chaos แล้วก็เกมPixel Hero อันนี้ แล้วก็ อีกเกมก็จะเป็นเกมอนิเมะนะ ซึ่งก็โอเคนะทั้ง 3 เกมผมว่า เป็นเกมที่ ทำมาค่อนข้างโอเคนะ มันทำมาสายฟรีอยู่ได้อะ แต่ไอ้ Chaos เนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าไปเล่นนะ Order and Chaos เนี่ย ถ้าสมมติแบบว่า 1 มือถือไม่แรงเนี่ย โอ้โห ค้างกระจายกระตุกรัวๆเลยแหละ แล้วก็ มันค่อนข้างแจกน้อยนะ คือมัน login มันแจกทุกตัวมันเหมือนจะเยอะนะ แต่ว่าจริงๆ โอ้โห มันใช้ของเยอะมากในการอัพอะไรอย่างเงี้ย ถือว่ามันค่อนข้าง เล่นลำบากอะถ้าเทียบกับไออีก2เกมที่ผมเล่นอยู่อะที่ผมแนะนำเนี่ย Pixel Hero กับไอ Realm Traveler ที่เป็นอนิเมะ สองเกมเนี่ยโอเคเลย ตัดภาพมาที่ไอ อะไรนะ Order and Chaos อะ <coughs> โอ้โห วันๆผมเข้าไปล็อกอินอย่างเดียวอะไม่ได้แบบว่าทำอะไรเยอะ เพราะว่ามัน ขี้เกียจด้วยแหละ <laughs> หลักๆมันก็ขี้เกียจด้วยแหละ เพราะว่า ผมมองว่ามันค่อนข้างเสียเวลานะแบบไปนั่งเล่นแบบจริงจังเกมนั้นนะมัน ถ้าเทียบกันนะ ผมว่ามาเกมนี้เนี่ยค่อนข้างโอเค ถ้าสมมุติผมยกให้แบบอันดับหนึ่งเลยนะในใจผมนะ คือเกมนี้แหละ เกมนี้คือเกม idle อันดับหนึ่งในใจผมเลยที่แบบเล่นสบายมาก ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า แพ็คที่จำเป็นมีแพ็คเดียว ที่จำเป็นแบบจำเป็นจริงๆเลยเนี่ย มีแค่อันนี้อันเดียว เนี่ย จบเลย อันนี้จบเลย ครั้งเดียวจบเลย ไม่ใช่ครั้งเดียว เดือนละครั้งจบเลย นอกนั้นก็เฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นตัวแบ่งที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่างสายฟรีกับสายเติมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ 20 นาทีนิดๆนะ สวัสดีครับ